เชื่อไหมครับสามสิ่งนี้ช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลายได้ผลดีมาก สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัดลูกน้ำยุงลายตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนเต็มตัวเลยครับยุงส่วนมากจะไปวางไข่ตามแหล่งน้ำที่เราทิ้งไว้นะครับอย่างเช่นโอ่งไหตามหม้อหรือแม้กระทั่งแหล่งน้ำที่เราอาจจะคาดไม่ถึงภายในบ้านของเรานะครับว่ายุงจะไปวางไข่นะครับเดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการแก้ปัญหายุงลายไปวางไข่และทำให้เกิดโรคเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่าวิธีการกำจัดลูกน้ำยุงลายทำอย่างไรตามมาดูกันเลยครับ ยุงเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคมาสู่คนนะครับอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกโรคไข้เลือดออกนี้นะครับถ้าใครเป็นแล้วอาจถึงตายได้ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสามสิ่งนี้เลยครับในการกำจัดลูกน้ำยุงลายอย่างที่หนึ่งนะครับคือยาสระผม น้ำยาล้างจาน รวมทั้งผงซักฟอกโดยเราจะใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับมาผสมกับน้ำไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกน้ำยาล้างจานหรือแม้กระทั่งยาสระผมก็ใช้ได้นะครับโดยการใช้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำน้ำยาล้างจานครับโดยการใช้น้ำยาล้างจานเทลงไปผสมกับน้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรนะครับโดยการใช้น้ำยาล้างจานนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะถึงสองช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหรือว่าทำให้เกิดฟองนั่นเองครับ เมื่อเกิดฟองแล้วเราทำแบบนี้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายกันเลยครับ อย่างแหล่งน้ำที่เราอาจคาดไม่ถึงนะครับเมื่อฝนตกลงมาแล้วน้ำอาจจะไปขังได้แบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะนำน้ำยาตัวนี้นะครับไปกำจัดลูกน้ำยุงลายและป้องกันลูกน้ำยุงลายและอีกอย่างหนึ่งนะครับป้องกันยุงมาวางไข่ได้ผลดีมากเลยครับโดยการทำแบบนี้กันเลยครับโดยเราจะใช้น้ำยาที่เราผสมด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับแฟบหรือแม้กระทั่งยาสระผมนะครับเทลงไปในแหล่งน้ำที่เราอาจคาดไม่ถึงที่ฝนตกลงมาแล้วฝนอาจจะมาขังได้แบบนี้นะครับเราเทลงไปนิดหน่อยแบบนี้เลยครับ ส่วนผสมในการกำจัดลูกน้ำยุงลายสูตรนี้นะครับกำจัดลูกน้ำยุงลายได้อย่างไรส่วนผสมสูตรนี้นะครับกำจัดลูกน้ำยุงลายได้ก็ต่อเมื่อเราเทลงไปในน้ำแล้วนะครับส่วนผสมสูตรนี้จะไปยับยั้งการหายใจของลูกน้ำยุงลายเมื่อลูกน้ำยุงลายหายใจไม่ได้ลูกน้ำยุงลายก็จะตายครับและเมื่อยุงมาวางไข่จะไม่เกิดลูกน้ำอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเราจึงป้องกันยุงมาวางไข่ได้ผลดีมากเลยครับ และแหล่งน้ำที่เราใช้อยู่เป็นประจำอย่างโอ่งที่เราตั้งโชว์แบบนี้นะครับและเราใส่น้ำไว้นะครับยุงลายส่วนมากจะมาวางไข่เราก็ใส่สูตรนี้เพื่อยับยั้งการเกิดลูกน้ำได้ครับและกำจัดลูกน้ำได้ผลดีเหมือนกันเลยครับ นี่ครับ เมื่อมีลูกน้ำอยู่นี้นะครับลูกน้ำจะหายใจไม่ได้และต่อไปลูกน้ำจะตายจะไม่เกิดยุงเลยครับและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับสูตรนี้ใช้ได้ผลดีในการกำจัดลูกน้ำยุงลายและป้องกันยุงมาวางไข่ได้ผลดีมากเลยครับ เห็นภาชนะอย่างไหเต็มไปหมดแบบนี้ไหมครับแบบนี้นะครับเมื่อฝนตกลงมาแล้วน้ำจะไปขังอยู่ในรูไหแบบนี้นะครับ และเมื่อน้ำลงไปขังแล้วอาจจะเกิดลูกน้ำยุงลายได้เราจึงใช้ส่วนผสมสูตรนี้นะครับเทลงไปใส่ในไหด้วยแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายที่เกิดภายในบ้านของเรานะครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลดีแน่นอนเลยครับ เทเข้าไว้แบบนี้เลยครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามีภาชนะที่ใส่น้ำภายในบ้านของเราแบบนี้นะครับต่อไปลูกน้ำยุงลายจะเกิดแน่นอนเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับสูตรนี้เราจึงใช้อยู่เป็นประจำเลยครับถ้าย่างเข้าหน้าฝนเมื่อไหร่นะครับใช้สูตรนี้เลยครับการใช้น้ำยาล้างจานยาสระผมรวมทั้งผงซักฟอกนำมาผสมน้ำแบบนี้นะครับ ใช้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายได้ผลดีและยังป้องกันยุงมาวางไข่ในภาชนะที่เราใส่น้ำไว้ภายในบ้านของเราได้ผลดีมากเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการกำจัดลูกน้ำยุงลายแบบได้ผลดีแบบนี้นะครับช่วยเราประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับและเราจะไม่เกิดโรคจากยุงอีกต่อไปเลยครับ